คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ ดอก เจาะทรงเจดีย์นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกล่องนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ วิธีเปิดนะครับง่ายๆก็คือเลื่อนนะครับ ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นนะครับ เราจะมีดอกนะครับ เป็นรูปทรงของเจดีย์นะครับ จะมีขนาดนะครับ ของความโตนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ มีตั้งแต่ 4 มิลนะครับ สูงสุด 32 มิลนะครับ ดอกนี้นะครับ แล้วก็ ดอกหนึ่งนะครับ ดอกนี้นะครับ ก็จะ 4 มิลเหมือนกันนะครับ สูงสุดที่ 20 มิลนะครับ มันก็จะเป็น step เจาะเป็น step step ลงไป อีกดอกหนึ่งนะครับ 4 มิลเหมือนกันนะครับ 4 มิลถึง 12 มิลนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีดอกแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ 3 ดอกนะครับ 3 ดอก เวลาใช้งานนะครับ ก็เราเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเราเจาะแค่ 12 มิลเนี่ย สูงสุดรู 12 มิล แล้วก็ใส่ดอก 12 เข้าไป ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องหนาอยู่ประมาณ 1.2 มิลนะครับ เดี๋ยวเจาะให้ดูโดยที่ไม่ต้องนำนะครับ ลองดูว่ามันจะได้ไหม ครับชั้นแรกนะครับจะเป็น 4 มิลนะครับ อยู่ที่ 4 มิล ส่วนชั้นที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น 6 มิลนะครับ ชั้นแรก 4 มิลไปแล้วนะครับ 4 มิลนี้เจาะทะลุไปแล้ว ก็จะเป็น 6 มิลนะครับ step ที่ 2 นะครับ step ที่ 3 นะครับ step 3ก็ 8 มิลนะครับ นี่ครับ 8 มิล step ที่ 3 step ที่ 4ครับ 10 มิลนะครับ 10 มิลก็เจาะ10 มิลนะครับประมาณนี้นะครับแล้ว step สุดท้ายนะครับ 12 มิลนะครับ เจาะประมาณนี้นะครับ 12 มิล เวลาเจาะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้เอียงนะครับ เอียงสว่านนิดนึงนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เพื่อจะให้รูมันจะได้คว้านลงไปได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เจาะเหล็กแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูเจาะพลาสติกนะครับ เจาะพลาสติกตัวนี้นะครับสำหรับบล็อกเจาะบล็อกไฟนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น ขนาดโตสุดที่ 32 มิลนะครับ ใส่เข้าไปลองดูนะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็เจาะ เพื่อที่ใส่ตัว connect นะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปเลย ครับก็จะเจาะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่พอเราก็คว้านเข้าไปอีก เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้สั่งตัวนี้มานะครับ ผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดตามร่องนะครับ ซึ่งจะยากมากนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ย เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะง่ายในการเจาะนะครับ เจาะรูนะครับ นี่ครับ เจาะพลาสติกนี่ง่ายเลยนะครับ นิ่มเลยนะครับ ไวนะครับ ไวกว่านะครับ ที่เราต้องใช้คัตเตอร์นะครับ เมื่อกี้ นะครับ คุ้มครับชุดนี้นะครับ ไม่กี่บาทนะครับ